ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าโมก สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง ขอนำเสนอรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายน 2568 การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าโมกมอบหมาย ให้ครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทุกตำบลดำเนินการจัดการเรียนการสอนนักศึกษาชั้นประถมศึกษามัธยมตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลาย ให้ทำใบงานแบบฝึกหัด พร้อมอำนวยความสะดวกให้แก่นักศึกษาในด้านอื่น ๆ บริหารสถานศึกษาข้าราชการและบุคลากรที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานสัมมนาวิชาการ เพื่อพัฒนางานด้านการวิจัย และนวัตกรรมในเขตภาคกลางประจำปี 2568 ณ โรงแรมโกลเด้นบีชชะอำจังหวัดเพชรบุรี โดยมีครูและบุคลากรบางส่วนเข้าร่วมรับชมผ่านทางระบบออนไลน์ ว่าที่ร้อยตรีอภิชาติขันธชัย ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าโมก ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาพนักงานราชการร่วมจัดโครงการกีฬาต้านยาเสพติดของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าโมก โดยมีนักศึกษาเข้าร่วม 80 คน พร้อมทั้งบุคลากร ร่วมกิจกรรมกีฬาสานสัมพันธ์ต้านยาเสพติดณอาคารอเนกประสงค์และสนามโรงเรียนเทศบาลวัดโบสถ์วรดิตอำเภอป่าโมก ว่าที่ร้อยตรีอภิชาติขันธชัยตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าโมก พร้อมด้วยนางปุณภาเชิดเพชรรัตน์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง และนางดุษฎีจันเศรษฐีครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง ร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานของข้าราชการ ครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่ามการดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามข้อตกลง ว่าที่ร้อยตรีอภิชาติขันธชัยตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าโมก พร้อมด้วยข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาเข้าศึกษาดูงานการจัดการศึกษา เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต และการจัดการศึกษาเพื่อคุณวุฒิตามระดับของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสุพรรณบุรี โดยได้รับการต้อนรับจากผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอเมืองสุพรรณบุรีท่านผอ.ปกาวันเทียบฤทธิ์โดยให้การต้อนรับพร้อมด้วยบุคลากรอย่างดียิ่ง ว่าที่ร้อยตรีอภิชาติขันธชัยผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าโมกมอบหมายให้ครูและบุคลากรเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับธนาคารหน่วยกิตเครดิตแบงก์โดยวิทยากรศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครปฐม ว่าที่ร้อยตรีอภิชาติขันธชัยผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าโมกพร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ร่วมเคารพธงชาติสวดมนต์และทำสมาธิยืนสงบนิ่งเพื่อเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติงานหน้าอาคารสำนักงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าโมกครูและบุคลากรสกรระดับอำเภอป่าโมกเข้าร่วมกิจกรรมวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือประจำปี 2568 ได้รับฟังสารตามที่องค์การวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติประกาศให้วันที่ 8 กันยายนของทุกปีเป็นวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ International Literacy Day เพื่อส่งเสริมความสำคัญของการเรียนหนังสือแก่ประชาชนชุมชน และสังคมภายใต้แนวคิดว่าด้วยการจัดการไม่รู้หนังสือของประชากรโลก ประชุมบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าโมก เพื่อติดตามงานหารือข้อราชการ และนัดหมายเพื่อประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการ และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบวิธีการแนวทางข้อบังคับของต้นสังกัด ครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลได้รับมอบหมายจากว่าที่ร้อยตรีอภิชาติขันธชัย ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าโมก เข้าร่วมประชุมกิจกรรมวันสากล แห่งการรู้หนังสือวันที่ 8 เดือนกันยายน 2568 เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาด้วยระบบ Facebook Live ว่าที่ร้อยตรีอภิชาติขันธชัยผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอป่าโมก และนางสาวบังออนกันเจตผู้อำนวยการโรงเรียนบางเสด็จวิทยาคมตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง ได้ลงนามเอกสาร ข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่าง สกร ระดับอำเภอป่าโมก และโรงเรียนบางเสด็จวิทยาคมในด้านความร่วมมือทางวิชาการการจัดกิจกรรมให้ ความรู้เกี่ยวกับสถานศึกษาและการต่อต้านยาเสพติดตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2568 ณ โรงเรียนบางเสด็จวิทยาคมตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง ว่าที่ร้อยตรีอภิชาติขันชัย ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าโมก เข้าร่วมประชุมวิชาการ เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรส่งเสริมการต่อต้านทุจริต กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการในวันอังคารที่ 9 กันยายน 2568 ณ โรงแรม SD Avenue เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร ครูและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าโมกปลูกต้นมะพร้าวต้นไม้ พระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าโมกว่าที่ร้อยตรีอภิชาติขันธชัยผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าโมกพร้อมด้วยบุคลากร ได้นำนิทรรศการสถานศึกษาสีขาวป้องกันยาเสพติดอบายมุขและการสาธิตการทำปอกคอนของกลุ่มการจัดการศึกษา เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตในโครงการวันเยาวชนแห่งชาติจังหวัดอ่างทองประจำปี 2568 ณ โรงเรียนป่าโมกวิทยาภูมิโดยมีนายชวนินทร์วงศ์สถิตจิรการผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในการเปิดโครงการ ว่าที่ร้อยตรีอภิชาติขันธชัย ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าโมก พร้อมด้วยข้าราชการครูได้ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานของบุคลากรพนักงานราชการทั่วไปตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ของศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอป่าโมก ครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2568 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2568 สกรระดับอำเภอป่าโมก เข้าร่วมประชุมสรุปผลและจัดทำสื่อในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้านสุขภาพกายสุขภาพจิต และสุขภาพทางการเงินบุคลากร กรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ระหว่างวันที่ 15 ถึง 16 เดือนกันยายน 2568 ณ โรงแรมชาโต้เดอเขาใหญ่ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ครูและบุคลากรศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลป่าโมก เข้าร่วมประชุมรับฟังชี้แจงการนำแนวทางการพัฒนาทักษะชีวิตสำหรับประชาชนทุกช่วงวัยไปสู่การปฏิบัติผ่านระบบ Zoom Meeting ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าโมก ได้จัดโต๊ะหมู่บูชาพร้อมทั้งนิทรรศการเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระธรรมรามาธิบดินทร์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพครบ 100 ปีณห้องสมุดประชาชนอำเภอป่าโมกตำบลป่าโมกอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าโมกได้รับการตรวจเยี่ยมนิเทศจากคณะกรรมการนิเทศสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง โดยมีนายสัญญายุประชิตผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง พร้อมด้วยคณะทำการนิเทศสนามสอบประเมินผลปลายภาคเรียนของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าโมกณสนามสอบ โรงเรียนป่าโมกวิทยาภูมิตำบลป่าโมกอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง สกรระดับอำเภอป่าโมกจากกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดบริเวณลานจอดรถด้านหน้าอาคารสำนักงานสกรระดับอำเภอป่าโมกให้มีความสะอาดตัดกิ่งไม้ เพื่อให้มีความสะอาดสวยงาม และไม่เป็นอันตราย นางสาวพงพกาบุญเสียงครูสกรระดับอำเภอป่าโมก และนางสาวปวีนาจันทรครูสกรระดับตำบลสายทอง ร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ การวางแผนการเงินสร้างสุขยั่งยืนสำหรับครู เรื่องการวางแผนการเงินส่วนบุคคล และวางแผนเกษียณณห้องประชุมพลายบัวโรงเรียนสตรีอ่างทอง สกรระดับอำเภอป่าโมกเข้าศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในโครงการพัฒนาบุคลากรสร้างคุณภาพการเรียนรู้ โดยได้ศึกษาดูงานจากสกรระดับอำเภอสัตหีบวิทยาลัยเทคนิคระยอง สกรระดับอำเภอเมืองจันทบุรี และสกรระดับอำเภอท่าใหม่ ครูศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอป่าโมก ได้เข้าร่วมโครงการชี้แจงแนวทางการดำเนินงานโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน และสรุปข้อมูลการดำเนินงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องประชุมพิกุลทอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง ครูและบุคลากรเข้าประชุมเชิงปฏิบัติการตรวจกระดาษคำตอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ณ สถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคกลางจังหวัดราชบุรี ผู้อำนวยการครูและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าโมก เข้าร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทยเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย 28 กันยายน Thai National Flag Day ประจำปี 2568 ณ บริเวณเสาธงหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าโมก ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ